Audio Jungle. Audio Jungle.
สวัสดีครับ ก็มา EP ที่ 7 นะครับ จะเป็นการสอนเกี่ยวกับ Affiliate ของตัวอื่นที่ได้เงินจริงๆนะครับ ซึ่งตรงนี้Affiliate คืออะไร Affiliate คือการแนะนำสินค้าให้กับผู้อื่น ให้กับลูกค้าที่มาซื้อ แล้วเมื่อลูกค้าซื้อผ่านการแนะนำของเรา เราก็จะได้เงินส่วนแบ่งจากตรงนั้น ซึ่ง Affiliate เนี่ยจริงๆในประเทศไทยมีหลากหลายมากนะครับ แต่ตัวนี้ที่ผมจะแนะนำเป็นงานเกี่ยวกับเว็บไซต์ งานเกี่ยวกับเว็บไซต์หมายความว่าถ้าใครทำเว็บไซต์ แล้วเขามาซื้อเว็บไซต์ในตัวนี้คือ hosting ไม่ว่าจะเป็น hosting หรือโดเมนนะครับ จริงๆมีบริการที่หลากหลายของทางพวกเว็บพวกนี้นะฮะ ก็จะเป็นผมจะยกตัวอย่างเช่น hosting หรือโดเมน hosting คืออะไร hosting ก็คือเนื้อที่ของเว็บไซต์นะครับ ในหนึ่งเว็บไซต์จะประกอบด้วย 2 อย่างคือ hosting ก็คือ1เนื้อที่เว็บไซต์นะครับ เช่นสมมุติกี่กิกะไบต์10กิกะไบต์5กิกะไบต์อันนี้ว่าไปนะครับกด2ก็คือโดเมนก็คือชื่อเว็บไซต์ เช่นสมมุติชื่อเว็บไซต์นะครับที่เราใช้กันทั่วไปนะครับ เพราะฉะนั้นในหนึ่งเว็บไซต์จะประกอบด้วย hosting กับโดเมนเป็นหลักนะครับ ซึ่งในเว็บไซต์ของอันนี้ที่ผมจะแนะนำชื่อ Host Never Die นะครับ ก็จะมีบริการหลากหลายเลยไม่ว่าจะเป็น hosting อีเมล SSL โดเมนคือ VPS ทุกบริการของเขาเราสามารถที่จะใช้ Affiliate ได้นะครับ ตรงนี้เดี๋ยวผมให้ลิงก์ทางข้างล่างนะฮะ ก็ไปลองเล่นกันดูได้เรามาดูเรื่องของค่าบริการค่า Affiliate กันดีกว่านะครับ แต่เดี๋ยวผมให้ดูค่าบริการก่อนนะ สมมุติ Hosting เนี่ย ผมต้องการดูเว็บ Hosting เนี่ย ราคาก็จะประมาณนี้นะครับ 777 บาทต่อปี และ 2499 ต่อปีจะมี 2 แบบนะครับ ซึ่งสมมุติถ้าคนซื้อตัวนี้คุณก็ได้ค่าคอมเยอะ ซื้อตัวนี้คุณก็ได้ค่าคอมเยอะเช่นเดียวกันนะครับ ก็เรามาดูรายได้ของผมกันดีกว่า ก็เปิดให้ดูเลยนะครับ อันนี้ก็คือหลังบ้านของเนี่ยฮะนัชชัยชื่อผมนะครับ หลังบ้านของตัว Affiliate ของ Host Never Die นะครับ ก็จะมีคนคลิกผ่านผมเนี่ยทั้งหมด 350 คลิกนะครับ แล้วผมได้ค่าคอมทั้งหมดเบ็ดเสร็จเนี่ยประมาณ 4,500 นะครับ นี่ยังไม่นับที่ผมถอนไปแล้วนะครับ 700 ประมาณ 800 นะครับ ซึ่งเท่ากับว่าผมได้ประมาณ 5,000 6,000 แล้วนะฮะ จากการที่เป็นพันธมิตรธุรกิจหรือ Host Never Die Affiliate เนี่ยครับ Affiliate ตรงนี้นะครับ ถามว่าโพสต์ได้ที่ไหนนะครับ ยกตัวอย่างเช่นเดี๋ยวผมให้ดูเว็บของผมนะฮะ ที่ผมเคยบอกไปนะครับ เนี่ยฮะ ผมก็ไปแปะแบนเนอร์ตรงนี้นะครับ หรือว่าถ้าคุณมีทางที่ไปโพสต์ใน Facebook หรืออะไรก็ได้นะครับ แล้วถ้าเขาคลิกปุ๊บก็จะนับเลยคลิก แล้วถ้าเขาซื้อบริการ เพราะตรงนี้เว็บไซต์ก็จะมีคุกกี้อยู่แล้วนะครับ แล้วถ้าเขาซื้อบริการคุณก็จะได้ค่าคอมนะครับ แล้วคุณก็ request withdraw ง่ายๆเลยฮะ ถอนเข้าแบงก์เข้าธนาคารได้เลยนะครับสำหรับคลิปนี้ถ้าใครต้องการอยากทราบรายละเอียดเพิ่มเติมก็อย่าลืมเม้นต์มานะครับ แล้วก็อย่าลืมกดติดตามนะครับสำหรับเทคนิคดีๆ เทคนิคใหม่ๆนะครับ ขอบคุณนะครับ